สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนลนะครับผม วันนี้ผมเศกสกลก็พาพี่น้องมาเข้าสวนเพื่อที่จะเก็บมะเขือแดงเข้าส่งโรงงานหลวงนะครับ เพื่อที่จะไปทำเป็นน้ำมะเขือเทศนะครับ ตอนนี้มะเขือแดงของผมก็เก็บได้พอประมาณแล้วนะครับ ก็จะพาพี่น้องชมสวนของผมนะครับ มะเขือแดงของผมก็เก็บไปสามชุดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแดงเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับ นี่คือผลผลิตมะเขือเทศที่ผมได้ให้พี่น้องชมตั้งแต่ตอนปลูกนะครับ แล้วก็การขึ้นราว ถึงวันนี้ก็จะเข้าสามเดือนแล้วนะครับ กับมะเขือเทศของผมก็สุกเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของการปลูกมะเขือเทศแล้วก็เก็บเกี่ยว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเก็บเกี่ยวมะเขือเทศสุกนะครับ มะเขือเทศที่มีสีแดงๆนะครับ ลูกโตๆเยอะแยะเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เก็บใส่ตะกร้า เพื่อที่จะนำไปเข้าโรงงานนะครับ โรงงานทำน้ำมะเขือเทศ ตอนนี้ต้นก็ไม่เขียวนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อรามาเป็นเวลาสองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เลยมีเชื้อราเกิดขึ้น สาเหตุที่ผมไม่ลงยาฆ่าเชื้อรา ก็แบบว่าอายุของการใช้สารเคมีนะครับ ผมต้องระมัดระวังเพื่อผู้บริโภคนะครับ ถ้าเราอ่านเอกสารกำกับตัวยา เราก็จะเข้าใจนะครับ เราต้องคำนึงถึงผู้บริโภคด้วยนะครับผม สุกเยอะเลยนะครับ ลูกโตๆทั้งนั้น พรุ่งนี้ผมก็จะเข้ามาเก็บอีกนะครับ เพราะว่าเก็บไม่เสร็จเลย ผมก็จะทยอยเก็บ เพื่อ ส่งเข้า โรงงานนะครับ หารายได้ จากผลผลิตการเกษตรของผมนะครับ ลูกอ่อนก็ยังเยอะแยะนะครับ ยังไม่สุก เดี๋ยวรอเก็บไปเรื่อยๆ เราก็ให้น้ำไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องปล่อยให้แห้งนะครับ เพราะว่า มะเขือเทศลูกยังอ่อน ถ้าเราหยุดชะงักการให้น้ำ จะทำให้ต้นเหี่ยวเฉา ผลอ่อนจะหลุดร่วงนะครับ มีแต่ลูกโตๆ การเก็บมะเขือแดงเข้า สู่ขบวนการคั้นน้ำมะเขือนะครับ เราก็เก็บไปที่ เส้นผ่าศูนย์กลางสองเซนขึ้นไป แล้วก็ไม่มี หนอนเจาะนะครับ ถ้าหนอนเจาะ เขาก็จะ เรียกว่ามะเขือที่เสียแล้ว ลูกนี้ ใหญ่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ สามเซนกว่าๆนะครับ เกือบสี่เซนติเมตร ยังเยอะแยะเลยนะครับ ที่ยังรอเก็บอยู่ ลูกโตๆทั้งนั้น ผมเลยตั้งใจที่ อยากจะให้พี่น้องได้รับชมผลผลิตทางการเกษตรของผมนะครับ การหารายได้ช่วงหน้าแล้ง สุกเยอะมากแล้วนะครับ ถ้าผมเก็บ หมดก็ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ สามตันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเก็บ ทั่ว ก็จะเป็นชุดที่ สามหรือสี่ ที่ผมได้นำส่ง โรงงานนะครับ การเก็บมะเขือแดงเราก็เน้นไปที่ลูกโตๆ สีขึ้นเต็มนะครับ แล้วก็เอาควันออก เพื่อที่ จะรักษารูปร่างของมะเขือเทศของเรา ถ้าเราไม่เอาควันออก มันจะทิ่มมะเขือนะครับ มันจะทิ่มผิวของมะเขือลูกอื่นนะครับ แล้วก็จะ ทำให้มะเขือของเราแตก เสียหายได้ เราก็ต้องนำควันออกให้หมดทุกลูกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่าของท่าน เพื่อเข้ามารับชมช่องเศกสกลนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ที่เป็นแรงใจกดไลค์กดติดตาม ให้ผม ด้วยดีเสมอมา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเก็บมะเขือก่อนนะครับผม โชคดีจงเป็นของทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ